การเรียนรู้นิสัยและพฤติกรรมแบบกระต่าย กระต่ายเป็นสัตว์ที่ร่าเริงครับ คล่องแคล่วว่องไว ระมัดระวังตัว และก็มีความหวาดระแวงด้วย นั่นก็เพราะว่าเป็นสัตว์ผู้ถูกล่า จะใช้เวลาในการหากินช่วงกลางคืน และก็นอนหลับพักผ่อนช่วงเวลากลางวันนะครับ หลายคนอาจไม่เคยเห็นกระต่ายนอนหลับ นอกจากอาการลืมตานั่งนิ่งๆในช่วงกลางวัน นั่นคือลักษณะการนอนพักของกระต่ายนะครับ ที่ต้องระมัดระวังตัวอยู่ตลอดเวลา นิสัยกระต่ายที่คนเลี้ยงต้องเรียนรู้มีหลายลักษณะนะครับ วันนี้มารู้จักเรื่องราวนี้กันนะครับ เรียนรู้นิสัยและพฤติกรรมแบบกระต่าย 1. ลักษณะการแสดงอำนาจ มือใหม่หัดเลี้ยงกระต่ายอาจจะยังไม่เข้าใจว่ากระต่ายนี่เป็นสัตว์เลี้ยงที่ดูบอบบาง น่าทนุถนอม แต่ในความเป็นจริงนะครับ กระต่ายจะแสดงอำนาจโดยการไปฉี่ใส่ที่กรงของกระต่ายตัวอื่นๆ หรือการแสดงอำนาจด้วยการงับกระต่ายตัวอื่นๆได้ด้วย ในบางครั้งครับยังแสดงอำนาจมาถึงคนเลี้ยงด้วยการงับมือของผู้เลี้ยงนั่นแหละ เมื่อกระต่ายที่เลี้ยงไว้นะครับ เริ่มแสดงอำนาจต้องรีบแก้ปัญหา เช่น อย่าทำให้กระต่ายเครียดบ่อยๆ เพราะว่าหากปล่อยไว้ กระต่ายจะกลายเป็นกระต่ายก้าวร้าวได้นะครับ 2. นิสัยชอบขุดแบบกระต่าย ปกติกระต่ายป่าก็จะต้องขุดโพรงเพื่อทำรังไว้เลี้ยงลูกนะครับ หรือเป็นที่อยู่อาศัยและหลบศัตรู กระต่ายเลี้ยงก็จะมีพฤติกรรมของกระต่ายไม่แตกต่างไปจากกระต่ายป่านะครับ ที่มีนิสัยชอบขุด ผู้เลี้ยงก็ต้องหาสถานที่ หรือหาอะไรให้กระต่ายได้ขุดเล่น เพื่อเป็นการลับเล็บ โดยเฉพาะกระต่ายเด็กครับจะชอบขุดและก็ชอบมุด นอกจากนั้นการขุดของกระต่ายยังทำให้เราได้รู้ว่า แม่กระต่ายต้องการทำรังเพื่อคลอดลูกได้ด้วยครับ 3. พฤติกรรมการเคาะเท้าแบบกระต่าย กระต่ายเป็นสัตว์ระแวดระวังภัยนะครับ เพราะว่าวงจรชีวิตเป็นสัตว์ผู้ถูกล่า กระต่ายก็มักจะเคาะเท้าเพื่อเป็นการเตือนภัยกัน อาจจะเคาะหรือกระโดดขึ้นลง เพื่อให้เกิดเสียงลักษณะตื่นกลัวนะครับ อย่างเช่นว่ามีสัตว์อื่นเข้ามาใกล้บริเวณที่กระต่ายอยู่ ข้อ 4 ครับ พฤติกรรมแสดงอาณาเขตแบบกระต่าย กระต่ายตัวผู้จะใช้คางถูไปยังที่ต่างๆ ภายในที่บริเวณบ้านที่กระต่ายอาศัยอยู่ รวมทั้งที่กรงของกระต่าย ก็จะเป็นการแสดงอาณาเขตนะครับ เพื่อให้กระต่ายตัวอื่นที่ผ่านเข้ามาได้รู้ว่า เนี่ยเป็นอาณาเขตของตัวเอง บางครั้งกระต่ายตัวเมียก็มีพฤติกรรมการแสดงอาณาเขตแบบเดียวกันครับ 5. นิสัยชอบกัดแทะ กระต่ายเป็นสัตว์ฟันแทะทำให้มีพฤติกรรมชอบกัดแทะเพื่อลับฟันไม่ให้ฟันงอกยาวจนเกินไป การเลี้ยงกระต่ายครับต้องหาของเล่นหรือท่อนไม้แห้งๆหรือไม้แทะสำเร็จรูปสำหรับกระต่ายวางทิ้งไว้ให้เล่นนะครับ เพราะไม่เช่นนั้นอาจกัดแทะสิ่งของให้เสียหายหรือกัดแทะพวกพลาสติกที่เป็นอันตรายต่อลำไส้หากกระต่ายกลืนกินลงไปครับ การเรียนรู้นิสัยและพฤติกรรมของสัตว์เลี้ยงทุกชนิดนะครับรวมถึงนิสัยของกระต่ายนั้นทำให้การดูแลสุขภาพของสัตว์เลี้ยงทำได้ง่ายขึ้น และเมื่อเลี้ยงแล้วนะครับทำให้ความผูกพันและต้องการให้มีชีวิตที่ยืนยาวเป็นเพื่อนคลายเหงาของเราเนี่ยนะครับมีอายุยืนยาวไปอีกนานเท่าอายุขัยของสัตว์เลี้ยงเหล่านั้นครับ